สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางนำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีห่มผ้าองค์สมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตรพระนอน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ต่อด้วยพิธีแห่ผ้าแดงขึ้นห่มองค์พระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนบูชิต เจดีย์ใหญ่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่วัดบางพลีใหญ่กลางตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ถือฤกษ์ดีวันมงคลขึ้นเก้าค่ำเดือน สิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหก เวลา เก้านาฬิกานำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีห่มผ้าองค์สมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตรพระนอน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดต่อด้วยพิธีแห่ผ้าแดงขึ้นห่มองค์พระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนบูชิต เจดีย์ใหญ่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วัด ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอบางพลี ดรพัฒนพงษ์จงรักดี นายกทตบางพลี ดรวิสุดารุ่งเรือง นายกอบตบางพลีใหญ่ นายสิงห์คำพันเพชร ปลัดอาวุโสอำเภอบางพลี พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโส ผู้กำกับสภ.บางพลี พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ ผู้กำกับสภ.บางปู ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาประชาชนในพื้นที่มาเข้าร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมาก โดยท่านพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางกล่าวว่า การจัดพิธีห่มผ้าองค์พระนอนและองค์พระมหาเจดีย์ในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์เนื่องจากในการจัดงานครั้งแรกของทางวัด ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน โดยทางคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง ได้มีการประชุมหารือร่วมกับคณะไวยาวัจกร และคณะกรรมการวัดในการกำหนดจัดงานพิธีดังกล่าวขึ้น ซึ่งมีการจัดทำพิธีบวงสรวง และแห่ผ้ารอบเมืองบางพลีก่อนทำพิธีห่มผ้าสองวัน เพื่อให้สาธุชนได้มีโอกาสเข้าร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน และหลังจากนี้ทางวัดก็จะกำหนดให้มีการจัดพิธีห่มผ้าองค์พระนอนและองค์พระมหาเจดีย์จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ส่งเสริมผลักดันให้เป็นงานประจำปีของวัด ซึ่งการแห่ผ้าห่มองค์พระนอนและองค์พระมหาเจดีย์นี้ เชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เปรียบได้กับการถวายพระไตรแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นมงคลในชีวิตอย่างยิ่ง แก่ผู้ที่ได้มาร่วมในการทำบุญ
ม้วน พอม้วนเสร็จท่านแบกไว้
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ